สวัสดีครับคุณผู้ชมมาดูโกโก้กันครับ โกโก้ เราเอามาวันที่ยี่สิบห้านะครับ เราก็ เอามาบ่มไว้นะครับ ทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ยี่สิบห้าพฤศจิกา วันนี้ผ่านมาแล้วสี่วันนะครับผู้ชม ทั้งหมดนี่ก็มีอยู่สามกิโลนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ แล้วก็มาหมักแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยมาหมักแบบนี้ ถ้าเรามีเนี่ยเจาะรูสักเจาะรูให้มีมันมีอากาศเข้านะเจาะรูตรงนี้เล็กๆนะครับ เสร็จแล้วก็หมักแบบนี้ใบตองหมักครับนี่เชื้อราจากใบตองเขาก็จะออกเปรี้ยวครับ เมื่อเปรี้ยวเสร็จแล้วเราก็มาผึ่งแดดนะคุณผู้ชม ผึ่งแดดอ๋อหมักหมักเจ็ดวันครับ อันนี้หมักเจ็ดวันเอามาผึ่งแดดครับผึ่งแดดได้แห้ง แห้งเจ็ดวันนะคุณผู้ชมมันได้เท่านี้ครับ แห้งเจ็ดวันเสร็จแล้วก็ จะได้เท่าไหร่นะครับ อ่าเมื่อแห้งเสร็จแล้วเขาจะได้สี่ขีดนะครับคุณผู้ชมเราก็ทยอยเก็บกันเรื่อยๆนะครับ มีประมาณร้อยต้นออกบ้างไม่ออกบ้างครับ แล้วคราวนี้เก็บมาฝากคุณผู้ชมเช้านี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตโกโก้ นี่เราก็จะเอาไปคั่วนะครับ ทำเป็นช็อกโกแลตนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ